กลับมาทางนี้ครับ โอ้ยดอกน้อยๆก็หลายตัวนี้ไหม ดอกน้อยๆนะมันโอ้ยมันถึงไงบ่เนี่ย โอ้นี่ <laughs> ครับดอกน้อยๆโอ้ยแห้งเลยครับ โอ้ยเพีย เฮ้ย โอ้ยเห็นแห้งอู้เพียโอ้ย โอ้โห ค่อยๆเก็บครับมันหายากครับเห็ดนานเนี่ย นี่ครับมา ดอกงามๆพี่น้อง เอ้ย กองไว้ โอ้พี่ครับมา ของแท้แล้วพี่น้อง ฮะ นี่ครับโอ้ นี่แต่ดอกงามๆพี่น้อง โอ้เพียทั้งพี่ก็มีอีก มื้อนี้พาพี่น้องมาขึ้นเขาครับว่างๆก็เลยมาขึ้นเขาเบิ่ง มาให้เก็บผักหวานครับ ผักหวานป่าครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนมกราเดือนกุมภาครับ ตัวเดือนกุมภาพันธ์ มื้อนี้ก็วันที่สี่ครับ สี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เอามาลุ้นกันครับเบิ่งสิหมานบ่หมานมาขึ้นเขาครั้งแรก ในรอบปี ว่างเลยมาขึ้นเขาครับเขาไม่แก้ว นี่ครับต้นผักหวานป่าเนี่ยมาเบิ่งหาเดี๋ยวพ่อได้เก็บผักหวาน หาเดี๋ยวมีพ่อได้เก็บ เขาก็แห้งหลายครับพี่น้อง ยางกรอบแกบกรอบแกบเลย โอ้ยมีแต่ห้อยคนมาเก็บมาแล้ว ฝนตกลงมาประมาณ ได้อาทิตย์สองอาทิตย์เดียวครับ โอ้ นี่ครับยอด เอาซ้ำนี่ครับได้เยอะครับไปกินกระป่นครับเนี่ย นี่ครับยอดผักหวานแต่ว่ามันนี่ออกทางแก่แล้วล่ะ โอ้ โอ้ยแก่หมดพี่น้องเอ้ย หมู่มันมาเก็บก่อนมันมาเก็บเอายายน้องหมู่นี่เนาะ ยอดงามอยู่ เอาเอาหมู่นี่ไปกินกระป่นเอาก็ได้พี่น้อง พอได้อยู่ นี่ละมันมัน นะ โอ้ยแก่หมดแล้ว อ่อนอยู่ แต่มันอ่อนขักปวด รุ่นนี้ก็กินลวกกินกระป่นพอดีเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ยหมู่บ่มีคนมาเก็บอีเลยคือแก่หมดแล้วพี่น้องเลย อืม ยอดก็อ่อนดีอยู่โอ้บ่อ่อนดีบ่ได้ <laughs> เพราะมันมันนี่พี่น้องเลย โอ้ย ใบกัน แก่หมดแล้วพี่น้องแต่ก็พอเอาได้อยู่ไปลวกกินกับป่น มันยิบคล้องมัน เห็ดคือบ่คือหลงออกแน่นี่ไหม อืม ว้าย <laughs> ออกอีหลีพี่น้อง <laughs> เห็ดยังล่ะ โอ้ยเห็ดหน้าแลครับ แห้งแล้ว โอ้ผุ่นดอกหนึ่ง โอ้ยว่ามันสิมีหมูอยู่ติ เห็ดหน้าแลออกอีหลีครับ แล้วฝนตกสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะ พุ่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ยว่ามันสิมีหมูอยู่ติ เอาเก็บก่อนครับบัดอ่ะ โอ้ยใบไม้มันหนาครับ เก็บลงดีๆก่อนนะ มันงัดยากเลย นะ เอ้ย ครับ เฮ็ดหนานี่จะได้กระแสบครับ ไม่มือนะ ใบมาเปียวโอ้ย ครับเห็ดหนาแหล่ครับเห็ดหนามุม โอ้ ค่อยๆเก็บกัน พุ่นขึ้นไปพุ่นอีก โอ้ดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ยได้ซุปแล้วครับ <laughs> คือสิบ่ได้แกงดอกอ่ะ ถือว่าหมานครับบ่เนี่ย งูอยู่นะ ครับมาทางนี้ครับ โอ้ยดอกน้อยๆก็หลายตัวนี้ไหม ดอกน้อยๆนะมันโอ้ยมันสิใหญ่บ่เนี่ย โอ้นี่ <laughs> ครับดอกน้อยๆโอ้ยแห้งเลยครับ โอ้เพีย เฮ้ย โอ้ยเห็ดแห้งอู้เพียโอ้ย โอ้โห เอาค่อยๆเก็บครับมันหายากครับเห็ดนาเนี่ย นี่ครับมา ดอกงามๆพี่น้อง เอ้ย กองไว้ โอ้พี่ครับมา ของแท้แล้วพี่น้อง อ้าย ฮะ นี่ครับโอ้ นี่แต่ดอกงามๆพี่น้อง โอ้เพียทั้งพี่ก็มีอีก กระตาก่อน เก็บใส่กระตาก่อนพี่น้อง มันใส่กระตาไว้ก่อน โอ้ยหมานดอกพี่น้องเลยหมานหมาน เดี๋ยวสิขึ้นไปมึงปลาทั้งถึงอยู่ โอ้นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามเลย แกงหน่อยพี่น้องเลย โอ้พี่ครับมาพี่อีกแล้ว โอ้ยบ่เบิ่งดีๆบ่ฮู้เลยว่าเป็นเห็ดเนี่ย ดอกน้อยๆมัน ดอกตุ่มๆอืม เรื่องหมานแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้พี่ครับดอกตุ่มๆ ฮะ งามๆพี่น้อง พี่อีกดอกหนึง อ๋อ เอาได้แกงน้อยแล้วครับหมู่หนึ่ง นี่ครับได้เห็ดอ่ะ เอา พ่อเห็ดเราก็สิหาเห็ดแหละครับพ่อผักหวานก็สิเก็บ เนาะ บูปลาบูดงแล้วครับบาดเนี่ย หาเบิ่งเห็ด เดี๋ยวมันผุ ฝนตก ฝนตกอาทิตย์กันสองอาทิตย์ที่แล้วครับ ก็บ่คิดว่ามันสิออกครับมันแห้งแห้งมันหนาวพร้อม ก็เลยบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งนี่มาเก็บผักหวานซื่อๆครับพี่น้อง นี่ก็สิเก็บผักหวานไปน้ำล่ะ โอ้แห้งคักแน่พี่น้องเอ้ย ย่างเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บรถใบไม้ก็ได้ ยอดผักหวานครับโอ้ ยอดงามอยู่ครับ แต่มันหน่อย <laughs> เก็บเอาจังซี่เราไปกินกับป่น พอดีละกินกับป่น ได้ทั้งผักหวานได้ทั้งเห็ดพี่น้องมื้อนี้หมานอยู่ มื้อนี้ ได้เห็ดนาแลครับ เห็ดนาแลนามุม ได้จัก ป่นได้ป่นอยู่ครับมันแกงก็สิแกงน้อยนะครับกับผักหวาน ผักหวานก็ได้หลายเติบแต่ว่ามันออกไปทาง เขียวมาแล้วมันบ่แม่นยอดอ่อนครับแต่ว่านั่นนี่คันได้ยอดอ่อนจังซี่มันก็ได้บ่หลายครับได้น้อยๆก็พอได้กินครับอันนี้ก็ไปสิไปป่นกินกับอันสิไป อัน ลวกกินกับป่นเห็ดครับ ขึ้นเขาครั้งแรก <laughs> ขึ้นเขารอบแรกของปีครับเดือนกุมภา ต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ ก็ได้เห็ดครับได้เห็ดนาแล หมู่หนึ่งแล้วก็อันผักหวานครับผักหวานก็ออกไปทางแก่แล้วล่ะแต่ว่าก็พอลุยลวกกินกับป่นอยู่ครับ เอากับหมันอยู่ครับเนี่ยรอบแรกของปี เอามาคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ